สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube สลัดระวี นะครับ ตอนนี้กำลัง ปรับแต่งบ่ออยู่นะครับ เตรียมปูสระสวนทุเรียนภูเขาไฟ ยาวกี่เมตรนี่ ยาวน่าจะสิบเมตร กว้างหกเมตร ลึกสี่เมตร นี่นะครับ กำลังแต่งเอาหญ้าอะไรออก ออกก่อนนะครับเพราะว่า ขุดไว้นานแล้ว เพิ่งมาปู สวนทุเรียน เอาลูกแล้วครับปีแรก ปีนี้ปีสองนะครับ สวนนี้เหมือนป่าดงดิบครับ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
ท้าย
ใส่ใส่
ให้พืชมันดูแลกันเอง
ให้พืชดูแลกันเองนะครับ สโลแกนเจ้าของไร่
ให้พืชดูแลกันเอง
อืม นี่ก็ต้นยางนะครับ นี่ก็ปลูกมัน
เฮ้ยใหญ่ๆจับแล้วจับแล้ว น่าเชื่อ
อันนี้ลงมาในบ่อแล้วครับ มาเอาเศษ ไม้เศษอะไรออก แต่งบ่อให้สวยๆนะครับ ปูไปจะได้ไม่ทะลุ เสียมะกำลังชักร่องครับ วางเมนนะครับ สูบน้ำจาก บ่อนี่ขึ้นมาแล้วครับ วางเมน วางท่อน้ำเมน เพื่อที่จะ รดน้ำทุเรียนนะครับ เพราะว่า ตอนเอาลูกมันน้ำไม่พอนะครับ ต้องใช้ น้ำเยอะ กางผ้าแล้วนะครับ ผ้านี้เป็นผ้าซื้อมาสำเร็จเลยนะครับ
อันใดเคยคิดว่าเคยกล่องไปเจ็ดใดเริ่มกูปัวหลัง
ជួយគ្នាទើយសិនណាបើទើយមកនេះនឹងហូតមកនេះព្រឹប
นี่ก็ตีรถไทยទៅรถไทยเกาะถูก เออจ้างตึกใจก็บ้านแถมเกาะถูกไปกัดมุดเอ้ย นี่ตั้งเริ่มมุดแรกเคยกัน
ฮะ
วางลงบ่อแล้วนะครับ
หน้าเบิดหรอ
เอาไปเลย โอ้ยนี่แป๊บเกินไปเลย โดบโดบรอให้จริงคอมมันหด เดี๋ยวก็แป๊บได้ที่เกินไปครับ
เตยเตยนี่จอจอ
มาเกิดเส้นมาเกิด
ข้างในบอก เออพอเจียนเจียนอยู่เออเจียนสุดยอดเออ เอออนุสุดท้ายเตยครับแน่ติ๊ก ต่อชีวิต อนุพอดอะไรนี่ เราไลน์มา เจียน จะเตรสไหม
นี่นะครับขอบ เราจะขุด ดินทับเลยนะครับขอบมัน ปูเสร็จแล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้ รอเปิดน้ำใสนะครับ
ตึกกี่เจ๊กละท้อตึกกี่
ทำ ปล่อยน้ำลงบ่อแล้วนะครับ
เต้
ตึกนาเวียมหมอ
เรียบเก้าเออมันไวแบกจะไหมจะจะเป๊ะเนาะ
แบกไม่เป็นไรมันจะ
ตึกเวียมตันหมอหนุ่มหมอห้อยทวนห้อยหนุ่ม
ไปกันรถไปเลย
เนี่ยนะ
เสียงบ้าน
ถ่ายโจเลย
เออไปเลย
บ้านให้บ้านไปเซ็ตอยู่
มา มาเด็กอ่ะ มาเด็กอ่ะ ตุ้มเด็กอ่ะ โอ้ยไปเจงตรอ
ทำการปล่อยน้ำลงบ่อแล้วนะครับ สองวันจะเต็มไหมเนี่ยไหล นิดเดียว
ไหลเท้าตึกนมอารี แค่ไม่หรอวะเนาะ